Wasuvi.
รู้ข่าววงใน
เดี๋ยวไปโทรหาน้องเขานะไอ้เหี้ยกินเบียร์น้อง
อนาคต
เออแกไม่รอดแน่เด็กคาราโอเกะ
ใช่เหรอ
แล้วก็ชุดไฟที่กลับมาจะไม่ใช่ตัวละครหลักอ่ะจะเป็นตัวละครใหม่ที่ไม่ใช่
อะไรวะเกมสนุก
ไฟ
มาเล่นไหมล่ะเร็ว
แต่ผมไม่รู้ว่าตัวละครใหม่ที่ว่าเนี่ยไอตัวละครที่เป็นชุดไฟใหม่ที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์อ่ะไอเลดนะ มัน นับให้กี่
เด็กคาราโอเกะ
น่าจะทุกตัวแหละเข้ามาที
โอ้ถ้าทุกตัวก็ไม่ไหวนะ
หรอ
ไม่ไหวให้ทุกตัวไม่ไหวหรอกมีเป็น โหแม่ง20 กว่าตัวถ้าแม่งให้เป็นตัวที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์อัพไม่ไหวหรอกถ้าไหวมันก็ต้องห้ามจำกัดเวลา
พี่ไอ stream เนี่ยพี่ไอ
ไม่จำกัดเวลาย่างเลยยังไม่ได้ตี
ไม่พูดถึงอ่ะถ้า
เป็นชั่วโมงแล้ว
ชุด limited อ่ะ
ชุด limited
จำกัดเวลาเลย
ใช่ limited
ใช่พี่
อ๋อ เหรอ
อย่างมากสุดถ้ามันจำกัดเวลา
โทรไปเขาก็ไม่รับ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่อ
เออทำไมเนี่ย
ปกติคือชุดไฟก็จำกัดเวลาเหรอตอนมาแค่ทีแรก ก็นึกว่าชุด
จำกัด
จำกัดเวลาแค่ไม่ถึงเดือนเองพี่
อ๋อนี่เอง
ตอน patch เก่าอ่ะไอ้แค่คนแม่งที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ผมไม่แน่ใจว่า 2017หรือ 2018
แม่งปล่อยปละ ละเลย แต่พอรู้ว่าแม่ง exclusive อ่ะ
เรารับแขกไอ้เขารับแขกอยู่เปล่าเนี่ย เอ็นแขกอยู่เนี่ย
ก็ว่าอยู่
พี่เอิร์ธมีปะ
ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ผมเคยมีไอดีเก่าผมแต่ผมโดนแบน
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยคนตีนไอ้สัตว์
ส่วนใหญ่เขาก็จะโดนแบนอ่ะ
ผมโดนแบนไม่ผมโดนแบนอะไรไม่โดนนะเลยโดนแบนว่าไปเข้า
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูเฉยเลย อะไรวะน่ะ
โดนแบนเครื่องไปเหรอ
โอ้ยเฮียไล่ผม
มา
เพื่อนพี่อ่ะมันดันโปรพวกปั๊มของเว้ยแล้วทีนี้ว่ามันแบน
เพื่อนมึงยังปั่นไฟกูโทรไปปั่นเขาได้ไหมวะ
ที่กำลังจะฝึก
เกี่ยวเหี้ยเลย
เพราะว่า
ไม่เกี่ยวเปล่า
ตอนช่วงปี2016
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่อ
ทำไปทำไมวะ
มันดันมีมันดันเสีย ก็เลยติดต่อไปหาเพื่อนว่าแบบ เอ๊ะคอมว่าง
ไม่เชี่ยไปปั่นเขา
เล่นหน่อยอย่างเงี้ย
มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้
เหี้ยเขาถูกใจมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยสัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ
เออมันดียังไงวะ ส่วนมันดีส่วนมันดี
ซ้อมเซอร์ไปหนึ่งตา
ส่วนอะไร
ซ้อม
กูไอ้เหี้ยเอา lightsaber ตบหน้าไอ้เหี้ย
โดนแบน
ใช่มันบอกว่าพี่อ่ะใช้โปรแกรมบุคคลที่3 ทำเรื่องอุทธรณ์ผ่อนผันก็ไม่ได้เพราะว่าหลักฐานเราไม่ได้เพียงพอ
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ก็ตามสภาพเดี๋ยวไว้ชุดไฟ
แล้วกูก็ต้องกด
แบนถาวรเลยเหรอ
ตาบอดข้างหนึ่งเนี่ย
แล้วถามว่าเลยถึงตอนเนี้ยพี่เข้า ID ยังไงเลยเว้ย ก็เล่นเกมไม่ได้แล้วมันจะขึ้น
ไอ้เหี้ยโอ้เดดแมนอีก
ว่าแมตช์มันออฟไลน์ไปแล้วอะ มันขึ้นออฟไลน์อะ
อ่า
โอ้ไม่วิ่งช้าว่ะ
ไม่มีตัวประกอบป่ะ
แมตช์มันออฟไลน์ไปแล้วมันเล่นไม่ได้ เข้าได้แต่เล่นไม่ได้
โดนเลยดิ
มึงเฝ้ามันอ่ะ
ไม่
แทงหลังไม่โดนเลย
มันมีหลุดฮุกอ่ะ หนึ่งได้ป่ะ
เข้าได้แต่เล่นได้ไม่ได้แม่งเป็นอะไรที่ พอมานะเว้ย
มันกลับมาละ
เดี๋ยวก็กลับมา ลา
ของพี่เดน
แล้ว
ก่อนทุกคน
บายเดย์ประมาณ
เธอจะกลับมา
2,000 กว่าชั่วโมง
นี่ไง จะแทงหลังนี่เข้าตู้ไปเลย
ตีวะนะ
ยังไง
เอา
จะเอาไง เอาพี่โป
ไม่ชอบว่ะด่านเนี้ยแม่งเวียนหัว
ยอมให้มันตีฝ่ายเดียวเลยส่วนมันบ้างที มึงเอามึงตีไม้เบสให้กูดิ เดี๋ยวกูตบมันเนี่ย กูขี้หัวเนี่ย
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมามึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ
เอาพี่
ถ้าตอนนั้นพี่ไม่คิดจะแข่งป่านนี้พี่คง
เอา
วงบินน่าจะเป็นหมื่นแล้วมั้งไอ้เหี้ย
รวมล้น
รออะไร
ตอน
เอาไม่ใช่คิดก่อนแล้วดี
นั้นที่เล่นล่าสุดก็ 2,500 ชั่วโมง
มีหลุดฮุกหลุดฮุกหลุดฮุกไม่ต้องมานะ
2,500
หลุดฮุกนะ ปั่นไปเลย เฮียเรือขาไม้เบสแม่ง
ฟังใครก่อนดีวะเนี่ยเสียงตี
ขึ้นไหม
เอ้า อยู่ไหนอะพี่ไอ
เล็กวันเล็ก
ไหวใช่ไหม
อ่าอาจจะไม่ไหว
ไม่ไหวละ ไม่น่าไหวละ ไม่ทันนะรอบน่ะแต่ยาก
เฮ้ย อ๋อยังไม่ล้มตะกี้ทำไมวะ เฮียวิ่ง 50% ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ เอาหลงไฟอีก
อ่ะ ลงไป
หลงไฟเอ้ยนี่ไงมันก็หลงไฟเหมือนกันเข้าที่หน้า
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
มันไม่ใช่การหลงไฟแต่มันเป็นแท็กติกของเขา
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยสุดตีนไอ้สัตว์
ไม่ทันแล้วเนี่ย
เอา บล็อกกูทำไม
ไงเอ้ย
แม่
เมื่อกี้บ้านฟ้าที่เล่นยัง
ยัง
พี่น่าจะเล่นบ้านฟ้าผมวิ่งตามไปไม่ทัน
ไอได้ยินไหม
ใครแบบกอบแก๊บกอบแก๊บ
ไอได้ยินพี่ไหม
ไปหาเครื่องปูวะ
ไอได้ยินไหม
เอ้ยสวัสดีครับพี่กุ้ง
เจ็บแล้ว
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
อาจารย์แดงสวัสดี
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เมื่อไรกดซาวให้กูว่ากูโดนมันน่าจะล่วงหมดเนี่ย
ไออยู่ไหม
จริง
ว่า
จริง
ลูกมันบล็อกกูเพราะอะไรวะ
ใครบล็อกใคร
ไอเหมาอ่ะ
ไม่รู้
ถามหน่อยอยากปิดเสียงกูไม่ต้องเนี่ย
ทุกศูนย์ มาผมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เห็นเลย
เดี๋ยวปั้นให้
มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ
เหี้ยนี่คนตี
มา
เอาเชี่ยกดผิด
หรือเปล่าวะ
ทำไงวะเนี่ย
ไม่เห็นตัวเลยสัตว์
อ๋อ
ไม่มาไม่มา เฮ้ยมาไอ้สัตว์
อ๋อฮะมันต้องอันเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ ถ้า
ฝากถามเหตุผลหน่อย
ได้ เอาไงดีเหมา
ชี้ไม่ทันไหวสัตว์
เดี๋ยวเขาด่าผม
ทันดิเฮียไม่ทันได้ไงอ่ะ
เอาไงดีเหมาเราจะทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนหรือว่าเรา
เราจะทำตามสัญญา
แต่เขาก็ดูตื้ออยู่นะ ใช่ไหม
ใช่ มันก็มีสองเรื่องคือเราจะใจร้ายตัดขาดไปเลยกับ
ล้มว่ะเฮีย
บอกเขาตรงๆว่า
อ้าวเฮียไม่เชิงเฉยเลย ล้มจริงแล้วเราเนี่ย
บอกไปเลยว่าไม่ได้เขา แค่นั้นอ่ะ
การ
ใหม่อีกรอบหนึ่ง เอามาคุยเลยก็ได้
บอส
พี่ยังไม่กล้าพูดอะไรเพราะว่า อะไรนะ
เชี่ยแล้วเอ้ยเฮียไม่มีเฮียเลยแล้วเนี่ย ได้แล้วล่ะ แล้ว
คือตอนแรกยังไงอ่ะคือจะตกลงเข้าทีมกันเหรอ หรือว่ายังไงแค่ซ้อมไม่ใช่เหรอ
ผมหาเซอร์
หาเซอร์เล่นเฉยๆเหรอหรือว่า
หาเซอร์มาทีมแต่ว่าเขามาเขาบอกว่าเขาเล่นเซอร์ได้แล้วสักพักเขาก็บอกเขาเล่น killer เว้ย
อ๋อ
พี่ get ปะ
ไม่ได้ไล่ผม
พอเข้าใจแล้วคือตอนแรกอ่ะจะหาคนเพื่อไปเล่นเซอร์
พี่ดูดิพี่ดูที่ผมพิมพ์ไว้ดิ หาเซอร์
หาเซอร์นะ หาเซอร์ไปซ้อมทีม แต่ว่า อันนี้คือหาเซอร์ไปแข่งเหรอ
ไอ้เหี้ยมันล็อกก็
ผมว่าลองมาเล่นใช่ปะลองมาเล่นทีม
ทำอะไรไม่ได้ มาดูเอาของ drop โอเค
มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
แล้วทีนี้เขามาเซอร์ปุ๊บแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็น killer เหรอ
อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่ไม้กูก็ยังบ่นได้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูเหลือจะเชื่อเลย
พี่ลิซ่าปะใช่ปะ
ใช่ พี่กุ้งไง พี่กุ้งมาดูเอา drop เนี่ย
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมามึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอ
ทีมเหมาอ่ะ เขายังไม่อยากได้โบตอนนี้
ยังไม่ได้อะไรนะ
ยังไม่อยากได้โบตอนนี้ก็คือ ยังไม่อยากได้โบเข้าทีมตอนเนี้ย เหมาก็เลย บล็อกโบไป
ล็อกเลยเหรอ
แค่นั้นแหละ
เอ้าจะบล็อกกูทำไมวะไม่ได้ทำอะไร
ใช่ก็กลัว
กลับไป
ไอ้นี่ไง ก็ไม่รู้จะบอกพี่ไงเว้ยคือแบบตอนแรกอะผมหาเซอร์เว้ยแล้วแบบ พี่ก็ทักมาผมก็นึกว่าพี่เล่นเซอร์เป็น
กูเล่น
แล้วพี่ก็ แล้ว แต่แบบ คือบางทีพี่อีโก้เว้ยผมมาคุยกับคนในทีมแล้ว แล้วแบบบางคนก็ว่าเออไม่โอเคไม่โอเคผมแบบไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวว่าเตะออกอะคือก่อนนั้นเนี่ยผมคุยกับรุ่นพี่แล้ว
แล้ว
แล้วไง
เคยแน่
มีแค่
ก็แบบ คืออะ คือผมพูดตรงๆเลยนะเว้ย เวลาพี่เล่นอ่ะพี่จะชอบโทษสิ่งรอบข้างมากกว่าโทษตัวเองพี่ get ปะ
เออรู้อันนี้รู้อยู่ทำไม
อ่าใช่คือเวลา เราเล่นวันนั้นอ่ะคือแบบ ก็คอใช่ปะผมก็แบบพูดว่าเอ้ยตรงนี้พี่เล่นพลาดนะพี่เล่นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
เฮ้ยได้เหรอ
คือพี่ก็จะบอกแบบ
ไป
เอาดิ
พี่ก็จะบอกว่าพี่รู้อ่ะพี่ get ปะ แล้วผมก็เลยแบบเอ้ยลองคุยกับพี่ๆเอ้ย
ไป
เอาไงดีก็คือว่า
อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่ต้องการอยู่แล้วซิงกูอ่ะผมเล่นเองก็ได้เว้ย แต่แบบ คือผมต้องการคนที่เขาแบบพร้อมรับฟัง
ได้เหรอ เว้ยไอ้เหี้ย ยอมว่ะกูยอมจริง
ข้างหน้าข้างหน้าซ้ายไป
อ่ะไอ้เหี้ยกูยอมว่ะ ไปโปรโมทตัวยัง เฮ้ย กูยอมจัด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ขยันอุ้ม
เรื่องมีแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ยกูยอมเลยอะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยคน
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เก่งจริงจัด
มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหน
เหี้ยโคตรเอาเรื่องอ่ะ
คือหมดสุดๆเลยเว้ยหมดสุดๆ
เชี่ย
หมดจริงๆเว้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะหลุด
ไม่แล้วประเด็นอะ รอดได้ไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเลย
โฟกัสเกมนะผม ฟังอยู่ว่าเกิดอะไร
เออ
แหละ
เหี้ย
นี่ก็เอาดราม่าก็พูด